Bass in your face.
What the hell is going on down there?
สวัสดีครับผมสวัสดีครับรถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผมวันนี้ครับผม Eddy นะฮะจะพามาชมกับคันนี้นะครับนี่เลยฮะกับโปรโมชั่นดีๆโดนๆนะครับผมอยากรู้ว่าแต่งอะไรบ้างครับผมไปคอยติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม Eddy ฟอร์ดนะครับผมนี่ฮะวันนี้ผมจะพามาชมกับคันนี้นะฮะ ด้วยคันนี้นะครับผมเป็นรถ XL Plus เป็นกระบะแคปนั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับสเต็ปไฟหน้าหล่อๆแบบนี้สเต็ปไฟวิ่งนะครับผมจัดเต็มระบบเลยนะครับแล้วก็ข้างในนะครับผมเห็นไหมฮะจะใส่เป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็อัปเกรดเป็นไฟวิ่งแบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่เลยกับรถสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับกับกระบะ XL Plus แค่นั้นเองนะครับผมสามารถออกง่ายๆนะครับสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับพร้อมแต่ง แบบไหนออกแบบกันได้เลยนะครับผมนี่ฮะมาพร้อมกับนี่เลยไฟหรี่ตรงนี้แล้วก็เพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะมาทั้งโคมแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็กระจังหน้าของเขาจะเป็น FORD Ford แบบนี้นะครับผมเป็นกระจังหน้าสไตล์ Raptor นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นแบบว่า ช่องระบายความร้อนนะครับผมค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับภายในแบบนี้นะฮะนี่เลยครับ อ่านะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมอัปเกรดมาด้วยนะฮะข้างล่างนะครับผมเป็นในส่วนของ อ่า สปอตไลท์นะครับผมปกติของเขาไม่ได้มีมานะครับผมตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะครับนี่เลยครับกับตัว XL Plus นั่นเองนะครับผมโอ้กับแต่งสเต็ปแบบนี้หล่อๆเลยนะครับสำหรับแบบนี้นะฮะนี่เลยแล้วก็คันนี้นะครับผมเพิ่มความดุดันด้วยล้อขอบสิบหกนะฮะด้วยล้อขอบสิบหก นะครับแล้วก็จัดมาในยาง Monster นะครับผมสำหรับตัวนี้ เอ ที สาม นะแล้วก็คิ้วล้อของเขาเป็นแบบไม่มีหมุดนะครับผมนี่เลยเป็นคิ้วล้อแบบไม่มีหมุดนะฮะแล้วก็ยาง Monster ตัวนี้นะครับผมเป็นดอก เอ ที โอ้โห ดอกของเขาเข้าขั้นก็จะสวยเลยทีเดียวสำหรับดอกแบบนี้นะครับอ่าบางคนสอบถามว่าดังไหมนะครับผมไม่ดังนะครับสำหรับตัวนี้เป็นยางดอก เอ ที นะฮะวิ่งได้ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนดำหรือว่าเป็นถนนลูกรังนะครับผมสามารถเกาะถนนได้เลยตัวนี้นะครับนะฮะ คันนี้เราไม่ได้ยกใดๆทั้งสิ้นนะครับผมคันนี้คือแบบสเต็ปเดิมๆนะแล้วก็ด้านข้างของเขาจะมีในส่วนของบันไดข้างจากโรงงานให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบันไดข้างแบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของคันนี้ ก็เป็นเทอร์โบเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีเทอร์โบนะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยทีเดียวสำหรับรถแบบนี้นะฮะสามารถขับสนุกได้เลยทีเดียวสำหรับรถแบบนี้นะครับแล้วก็หูกระจกของเขานะครับผมหูกระจกของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับผมเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับแล้วก็คันนี้เป็นสีดำเนาะก็จะมีในส่วนของเบ้ารองมือเปิดให้กับคุณลูกค้าด้วยเวลารถสีดำเนี่ยจะดูแลยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยเล็บเรายาวก็เวลาเปิดประตูอะไรตรงเนี้ยก็คือจะเป็นรอยแล้วก็ติดตั้งในส่วนของเบ้ารองมือเปิดให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ฮะโอ้โหดูรถสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับผมกับกระบะแคป เอ็กเอล Plus นะฮะราคา เก้า หก หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะฮะ พร้อมกับแต่งแบบนี้เลยนี่ครับผม นี่ฮะพร้อมคิวล้อแล้วก็สไตล์ออฟโรดแบบนี้นะครับนี่ฮะแล้วก็มาถึงด้านหลังเนาะด้านหลังของเขาคันนี้ได้อัปเกรดไฟมาเหมือนกันนะครับผมเห็นไหมจะอัปเกรดไฟเหมือนเป็นรุ่น Wildtrak เลยเป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะครับผมนี่ฮะเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะเป็นเลขสามหันเข้าแล้วก็ภายในนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผมโอ้โหสวยงามมากทีเดียวสำหรับรถคันนี้นะครับนี่เลยฮะ แล้วก็โลโก้ Ford ของเขาจะค่อนข้างใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับเห็นได้ชัดมากเลยนะฮะเวลาใครขับตามหลังรู้สึกว่าหล่อรู้สึกว่าเท่สไตล์อเมริกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของฝาปิดท้ายของเขานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามแบบนี้นะครับพร้อมกับนี่เลยเราสามารถเปิดที่ตรงนี้ได้นะครับผมเปิดที่ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นงานวัดได้นะตัวนี้จะเป็นอ่าบอกมิลลิเมตรหรือว่าบอกเป็นเมตรได้นี่คือหนึ่งร้อยนะครับผมก็สามารถวัดสายไฟหรือว่าอะไรต่างๆได้ใช้งานด้านหลังได้นะครับผมแล้วก็ท้ายกระบะของเขาเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่จุใจเลยทีเดียวนะครับผมสามารถขนพาเลทได้เลยนะครับเพราะว่าเราวัดมาแล้วว่าขอบตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยสามารถใส่พาเลทได้เลยนะครับผมเวลาขนของนะฮะ โอเค แล้วก็ในส่วนของเอ่อ กันชนท้ายคันนี้อัปเกรดมานะครับผมของเดิมของเขาเนี่ยไม่มีมานะฮะเราก็เปลี่ยนเป็นกันชนท้ายนะครับผมเป็นงานของ G นะครับเป็นงานกันชนเหล็กนะครับผมพร้อมกับที่เหยียบด้านล่างด้านข้างแบบนี้เนาะก็สามารถขึ้นบนไปหยิบของบนกระบะได้ง่ายนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็เสริมความแข็งแรงเวลารถมาชนหรือว่าเราถอยไปชนต้นไม้หรือถอยไปชนพวกเสาอะไรต่างๆตรงนี้ก็จะช่วยเซฟเกี่ยวกับในส่วนของฝากระบะท้ายได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของไฟนะครับผมนี่ฮะเป็นไฟหรี่แบบนี้นะครับผมพร้อมห่วงโอเมก้านะครับผมนี่เลย เป็นไงกันบ้างครับแล้วก็ล้อของเขาคันนี้จะไม่ล้นออกมานะครับผมล้อของเขาคันนี้จะไม่ล้นออกมานะ นี่ เฮ้ยฮะกับกระบะแคปแบบนี้สวยๆแบบนี้หล่อๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับผมแล้วว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะฮะนี่เลยกับด้านในของเขานะครับผมกระบะแคปของเขาเปิดได้ไหมนะครับผมนี่เลยครับ เปิดได้กว้างขวางนะครับผมตัวนี้เปิดได้กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับสำหรับกระบะแคปนะครับนี่ฮะสามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายนะครับไม่ต้องว่าต้องเอี้ยวตัวขึ้นไปแล้วเนาะแล้วก็ ช่วงแคปของเขาเนี่ยกว้างจริงๆนะครับผมเข่าของเขาเนี่ยไม่ชันมากเนาะเวลานั่งข้างหลังนะครับตัวนี้นะครับนี่เลย โอ้สวยงามนะครับ มีพนักพิงให้ด้วยนะครับผมตัวนี้มีพนักพิงให้ด้วยนะเห็นไหมฮะมีพนักพิงให้ด้วยนะครับแล้วก็มีลำโพงตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีที่เก็บของตรงนี้นะฮะภายในของเขานะครับผม อ่านี่ฮะแล้วก็ คันนี้นะครับผมเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถอ่านี่ฮะสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับผมสั่งงานด้วยเสียงก็ได้เนาะเพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ได้เลยรับโทรศัพท์ได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นเมนูต่างๆนะครับนี่ฮะแล้วที่เราอัปเกรดขึ้นมาก็จะเป็นไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าออโต้ให้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล อ่าตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เลยนะครับผมทุกคน นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนั่นเองที่เราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะครับหน้าจอตัวนี้จะเป็นเหมือนรุ่นพี่เขาเลยจะเป็นหน้าจอขนาดแปดนิ้วนะครับผมแล้วก็จอกลางโอ้โหให้มาขนาดสิบนิ้วนะครับผม จอกลางตัวนี้ให้มาขนาดสิบนิ้วให้มาเทียบเท่ากับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เลยทีเดียวนะครับผมนี่ฮะภายในของเขาเป็นยังไงบ้างครับผมดูเรียบหรูสไตล์อเมริกันนะครับแล้วก็หน้าจอของเขาสามารถสัมผัสได้นะเดี๋ยวผมลองกดตรงนี้นะ เห็นไหมฮะจะ simulate เป็นรูปรถขึ้นมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของที่ชาร์จแบตเตอรี่ที่ตรงนี้นะครับนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นเกียร์หก speed นั่นเองนะครับผมถ้าเกียร์ถอยก็ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ดันขึ้นไปแบบนี้นะครับผมก็เป็นเกียร์ถอยนะครับถ้าเกิด คุณลูกค้าบอกว่าเอ้ยเราจะเข้าเกียร์ผิดไหมไม่ผิดแน่นอนถ้าเป็นเกียร์หนึ่งก็ดันขึ้นไปแล้วก็เป็นอย่างนี้ถ้าเกียร์ถอยเราต้องยกอย่างเดียวนะครับนี่ฮะ แล้วตัวนี้ก็มีที่ใส่เศษเหรียญแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับผม นี่ฮะภายในของเขาก็จะมีไฟ ข้างบนหัวเก๋งนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวยกสูงเนาะก็จะมีในส่วนของอ่าที่เอี้ยวตัวตรงนี้ขึ้นไปด้วยนะครับผมอ่านี่ครับสำหรับตัวกระบะแคปแบบนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนที่ปะฝาเอ่อเปิดฝาถังน้ำมันนะครับผมอยู่ที่ตรงนี้นะครับกดปลดล็อกกับล็อกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ รถกระบะแคปนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวนี้รถกระบะแคปนี่ให้ออปชันมาค่อนข้างจะเต็มเลยทีเดียวนะครับแต่คันนี้เพิ่มออปชันมาก็คือไฟหน้าไฟท้ายเป็นระบบ แอล อี ดี เต็มระบบนั่นเองนะครับผมทุกคนครับนี่เลยฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมกับ แอล อี ดี เต็มระบบด้านหน้าด้านท้ายนะครับโอ้โหไม่ขี้เหร่เลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องเครื่องนิดนึงดีกว่าว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับผมทุกคนฮะเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันครับผมโอเคนะครับ สวัสดีครับนี่ฮะเราพามาชมกันถึงห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับนี่เลยโหห้องเครื่องของเขาค่อนข้างจะ ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้เนาะก็โอเคอันดับแรกเลยเนาะตัวนี้เป็นกรองอากาศนะครับผมตัวนี้เป็นพวกกรองอากาศแล้วก็ตัวนี้เป็นพวก Air โฟร์ นะครับผมนะฮะแล้วก็ตัวนี้นี่เลยครับพวกเทอร์โบอยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมพวกแกนเทอร์โบเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นที่น้ำฉีดกระจกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นน้ำเติมน้ำยาหม้อน้ำเนาะด้านหน้าไม่มีนะครับผมแถวนี้ไม่มีแล้วนะที่ว่าจะเติมน้ำยาหม้อน้ำแถวข้างไม่มีละจะมาดูที่น้ำยาหม้อน้ำที่ตรงนี้แล้วก็ดูขีดที่ตรงนี้นะครับผมนะฮะส่วนตรงนี้เป็นกระปุกน้ำมันเบรกนะครับผมก็จะมีขีด max ขีด min อยู่ที่ตรงนี้นะครับกระปุกพวงมาลัย power คันนี้ไม่มีนะครับผมเพราะว่าคันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับผมค่อนข้างจะเป็นเจ้าเดียวในตลาดด้วยซ้ำที่เป็นพวงมาลัย power เป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็ด้านหน้าของเขานะครับผมเหยียบมาด้านขวานะฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นพวกกล่องฟิวส์ต่างๆนะครับผมแล้วก็รถเราเนี่ยสามารถลุยน้ำได้ถึงแปดสิบเซนเลยนะครับผมเพราะว่านี่ฮะพวกกล่องสวะกล่องไฟหรือว่าพวกอ่าสายเข้า พวกสวิตช์ต่างๆอยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมนี่ฮะสายแพรต่างๆที่ตรงนี้นะแล้วก็นี่ครับผมพวกท่ออินเตอร์อะไรต่างๆนะครับผมนี่อะไรประมาณนี้แล้วก็ นี่ฮะห้องเครื่องของเขาค่อนข้างจะโล่งเลยทีเดียวนะครับผมกับห้องเครื่องคันนี้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นพัดลมแบบไฟฟ้าแล้วนะครับผมก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะฮะจะไม่ให้ดึงกับกำลังเครื่องยนต์เพราะตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ ข้อดีของพัดลมไฟฟ้านะครับผมก็เราคิดถึงรถเก๋งแล้วกันนะครับพอเวลาเครื่องพัดลมไฟฟ้าเนี่ย เวลาเครื่องยนต์ร้อน ตัวนี้จะมี timer นะครับผมแล้วก็พัดลมไฟฟ้าก็จะทำงานสอง step นะครับอ่าประมาณนี้นะฮะบางคนสอบถามว่าแล้วมันจะพังง่ายไหมอะไรไหมนะครับผมอ่าอยากให้คุณอ่าลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมนะครับผมคิดถึง รถอ่าในส่วนของพวกรถเก๋งต่างๆนะครับผมที่ว่าเป็นระบบไฟฟ้านะครับอาจจะเป็นรูปแบบนั้นเลยนะครับผมไม่ได้พังง่ายอย่างที่คิดนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับผมจะมี timer เวลาเราวิ่งเดินทางไกลนะครับผมเวลาเราเดินทางไกลเนาะ น้ำในหม้อน้ำยังร้อนอยู่นะครับผมแม้กระทั่งเราดับเครื่องยนต์แล้วนะครับ พัดลมไฟฟ้าจะทำอุณหภูมิให้ลดลงมาก่อนแล้วพัดลมไฟฟ้าถึงจะตัดนะครับผมลูกค้าไม่ต้องกังวลใจไปใดๆทั้งสิ้นว่าทำไมรถเรายังไม่ดับนะครับผมจริงๆแล้วรถเราดับไปแล้วแต่พัดลมไฟฟ้าทำงานนั่นเองนะครับโอเคนะฮะนี่เลยครับผมกับเครื่องยนต์ บล็อกนี้นะครับผมเครื่องยนต์บล็อกนี้เนาะร้อยเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับ นี่ฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผม กับที่เราพาไปดูห้องเครื่องยนต์เรียบร้อยนะครับผมนี่ฮะพร้อม รถหล่อๆแบบนี้นะครับผมกับกระบะแคป เอ็กเอล Plus นะครับผมจัดเต็มระบบเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับผมโอเคฮะ ยังไงแล้วฝากช่องทางการติดต่อไว้ผมสักนิดนึงก็เป็นช่อง Eddy Ford นะครับผมแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่งนะเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านบนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ก็เป็น Eddy no.one นะครับยังไงแล้วผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะรถแต่งเยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็ รถของเราเนี่ยมีให้เลือกมากมายเนาะอยากจะเข้ามาดูรถแต่งเข้ามาได้นะครับผมกับผม Eddy ฟอร์ดนะครับยังไงขอบพระคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับขอบพระคุณครับ